คปภ.เพื่อสังคมในวันนี้เราจะมาเจาะลึกและพูดคุยกันในเรื่องของประกันภัยกับความเสี่ยงภัยของนักเรียนและครูอาจารย์ ว่าการประกันภัยจะสามารถช่วยบริหารความเสี่ยงให้พวกเขาได้อย่างไร ไปติดตามรับชมกันค่ะ
วันนี้ผมร่วมกับท่านผู้มีเกียรติหลายท่านนะครับมาเสวนาในรายการนะครับ เพื่อจะนำท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับเข้ามาดูชีวิตของสังคมนักเรียนอาจารย์ ที่โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยาอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับ
การประกันภัยนะคะสำหรับน้องๆนักเรียนแล้วก็ท่านคุณครูทุกท่านนะคะขอเริ่มต้นจากในส่วนของประกันชีวิตนะคะเรื่องของการออมตั้งแต่วัยเยาว์ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากถัดมาในส่วนของเรื่องประกันเวชภัยอย่างที่เริ่มตั้งแต่รถบัสเนี่ยก็มีประกันภัยรถยนต์นะคะทั้งตัวพรบเองแล้วก็คุ้มครองประเภทสามด้วยนะคะและคุณครูนักเรียนบางรายก็มีการทำประกันชีวิตไว้ด้วยซึ่งความคุ้มครองที่ได้รับเนี่ยแม้มันจะไม่สามารถชดใช้ได้ทั้งหมดแต่มันสามารถเยียวยานะคะสำหรับคนที่อยู่ข้างหลังได้
ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของนักเรียนหรือตัวนักเรียนเองเนี่ยจะต้องดูเรื่องความเสี่ยงของตัวเองให้ดีงั้นผมก็ถึงได้แนะนำว่า อย่างนักเรียนเรื่องชีวิตร่างกายเรื่องความเสี่ยงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุในรถยนต์เนี่ยจริงๆเดี๋ยวนี้ก็จะได้ค่าสินไหมทดแทนอย่างน้อยนะครับน่าจะหนึ่งล้านบาทละ
คืออุตสาหกรรมนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ต้องบอกว่าเป็นเสาหลักเสาหนึ่งนะคะในในสาขาประกันภัยมันไม่ได้หมายความว่าน้องจะต้องเรียนประกันภัยเท่านั้นนะคะถ้าน้องได้เรียนในสิ่งที่มันช่วยส่งเสริมอาชีพน้องเนี่ยจะทำให้น้องเติบโตก้าวหน้าได้ไวนะคะเราประสบความสำเร็จได้เร็ว
แน่นอนว่าอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด แต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว เราลองไปฟังเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับน้องๆ รวมถึงการใช้ประกันภัยในการช่วยเหลือน้องๆกันค่ะ
วันนั้นจะไปซื้อของกับน้องชายค่ะ แล้วก็มีคุณป้าคนหนึ่งเขาขับรถตัดหน้ารถก็เลยหักหลบทีนี้ก็เลยล้มค่ะ ตอนนั้นก็แค่ถลอก สำรองจ่ายไปก่อน แล้วก็ทีนี้ก็ขอใบรับรองแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปยื่นเรื่องที่โรงเรียน แล้วก็ทำเรื่องกรอกค่ะ
อ๋อแล้วก็กลับมาเบิก
ใช่ใช่
เบิกเคลมผ่านโรงเรียนได้เลย
ใช่ค่ะ
สะดวกไหม
สะดวกค่ะ สะดวก ถือว่าสะดวกเลย
ใช้เวลานานไหมกว่าจะได้เงิน
ไม่นานค่ะ ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็จะได้
วันนี้คปภ.ยังได้สนับสนุนการศึกษา โดยการมอบชุดปั๊มน้ำพลังงานโซลาร์เซลล์ให้แก่โรงเรียนป่าตาลบ้านธิพิทยา อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน สำหรับใช้ในโรงเรียน เรียกได้ว่าได้ทั้งประโยชน์และได้ช่วยโลกในการสร้างความยั่งยืนอีกด้วยค่ะ